สวัสดีค่ะ หนูชื่อซินซินนะคะ อายุ 13 ปี เป็นเด็กฝึก INNER TRAINEE รุ่นที่ 1 นะคะ ก็หลังจากที่ได้เรียนคอร์สนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยได้มีการพัฒนาศักยภาพของตัวเองในหลาย ๆ ด้านเลย ด้านการเต้น ด้านการ lip sync inner ต่อหน้ากล้องค่ะ เพราะว่าปกติเนี่ยก็ไม่ค่อยมี inner ในหน้ากล้องอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าตัวเองก็ส่วนใหญ่เป็นคนขี้อายต่อหน้ากล้องด้วย INNER เนี่ยได้มีโอกาสได้ไปแสดงโชว์ที่อื่นด้วยค่ะ กับคุณครูกับเพื่อนๆค่ะ แล้วก็การสอนของคุณครูมีเทคนิคการสอนที่ดีมากๆเลยค่ะทำให้เราเนี่ยไม่เครียดระหว่างเรียนเลยค่ะ เพื่อนๆนะคะก็ใจดีแล้วก็ friendly กันมากๆเลยค่ะ ก็ทำให้บรรยากาศห้องนะคะ ไม่เครียดเลยค่ะ เวลาซ้อมนะคะเราก็จะสนุกสนานเฮฮาแล้วก็สนุกไปกับมันด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
Hold on, 'cause baby, I might just give you a bite of the sweetest pie. Ooh, baby, we can go.